โอ้ hello ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมเอง godgage คนเดิมเพิ่มเติมคือขี้เกียจกว่าเดิมนะจ๊ะ เออแล้วนี่ใครวะเนี่ย น้องฝาแฝดกับกูเหรอที่พลัดพรากไปเมื่อสิบปีที่แล้ว โอ้ น่ารักจังเลย <laughs> ก่อนจะไปเข้าเนื้อหาคลิปนะครับ ผมมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะอวดทุกท่านมากเลยเว้ย นั่นคือผมได้ไปเจอกับพี่เบสเอวิลนะครับ เมื่อวานหรือสองวันที่แล้วเนี่ยแหละ ผมจำไม่ค่อยจะได้นะครับ และนี่ก็เป็นรูปภาพนะครับที่ผมได้ไปเจอพี่เบสนะ แต่สังเกตเห็นได้ว่าตรงนี้คือชื่อของพี่เบสในเกม Roblox จริงๆเลยนะครับ เป็นตัวจริงเลยนะ แล้วผมก็เลยทักไปหาเขาว่าพี่เบสครับ เอฟ ซี ครับ เออเขาก็ตอบมาว่าโอ้ดีครับผม เออผมก็เลยแกล้งยิงคำถามเขาไปเล่นๆนะครับว่าเออพี่เบสครับพี่เบสครับทำ YouTube ยังไงให้ได้วิวเยอะหรอครับ แล้วพี่เบสเขาตอบกลับมาว่า ลงบ่อยๆงับ ซึ่งมันสวนทางกับช่องกูเลยเว้ย ดู ดูหนึ่งสัปดาห์กูจะลงแค่สองคลิป มีช่องไหนก็ทำแบบนี้บ้างวะ เออ ชาว lazy ก็ดูเอาไว้เป็นตัวอย่างนะครับ คนเราควรจะขี้เกียจแบบนี้นะจ๊ะ ความขี้เกียจชนะทุกสิ่ง โอเคนะครับท่านผู้ชมเราเข้าเนื้อหาของคลิปนี้กันดีกว่า มีหลายคนเนี่ยขอให้ผมเล่นเกมอื่นนอกจากเกม
Okay.
Bee Swarm นะครับ แล้วก็มีคนขอให้ผมเล่นเกมที่ชื่อว่า Beekeepers หรือว่า Beekeeper จาก Minecraft นั่นเองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะทำการลองเข้าไปเล่นดูแล้วกันนะจ๊ะ ว้าว เปิดเร็วๆ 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 เร็วๆ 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 โอ้โห ว้าว ต้องบอกเลยนะครับว่าเกมนี้เนี่ยได้ต้นแบบไม่ใช่สิ ได้แรงบันดาลใจแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ มาจากเกม Bee Swarm นะครับ โอเค เข้ามาเราก็จะได้ที่ขุดอันนึงกับกระเป๋าโง่ๆนะครับ ซึ่งกระเป๋าก็มีศูนย์ทับศูนย์นั่นเองนะ อันนี้ก็เราก็ต้องกดเอารังก่อนใช่ไหม โอเค ผมเอารังตรงนี้ อะไรคุณผู้หญิง ไม่ทันกูหรอก ส่วนตรงนี้ก็จะมีแถบเมนูต่างๆนะครับ คล้ายๆกับเกม Bee Swarm เนาะ อันแรกเป็นไข่ โอ้โห Basic Egg แม่ได้ต้นแบบแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ มาจากเกม เกมไหนไม่รู้นะครับ เอ่อ เอา Basic Egg วางไว้ตรงนี้ หา ได้ Dizzy Bee เป็นระดับแรนะครับ ผมได้ Dizzy Bee มานะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำอะไรได้ ส่วนอันที่สามเนี่ยมันจะเป็นแถบเมนูผึ้งนะครับ ซึ่งถ้าเป็นในเกม Bee Swarm มันจะสามารถดูความสามารถต่างๆผึ้งได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันยังดูไม่ได้นะสำหรับเกมนี้ แล้วส่วนอันที่สี่ก็เป็น Setting นะครับ โว้ มีโค้ดให้ใส่ด้วย อันนี้ก็เป็นพวก Color เป็นแบบ Toggle Spectrum เป็นเกี่ยวกับ Dark Mode อะไรต่างๆนะครับ เป็นพวก ยู ไอ โอเค ส่วนอันสุดท้ายก็เป็น Shop นะครับ โอ้โห มีให้กูเติมด้วย Noob Bee อะไรคือ Noob Bee เนี่ย <laughs> ยังชอบเลยว่ะ ส่วนตรงนี้คืออะไรเอ่ย ตรงนี้เป็นเวลาเหรอ คล้ายๆกับไอ้ตรง Sun Bear ของเกม Bee Swarm ปะ อันนี้คืออะไรผมก็ไม่รู้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็น honey ตรงนี้เป็น pollen นะจ๊ะ ส่วนตรงนี้ให้เดาว่าเป็นที่ขายผึ้งอีเวนต์นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันก็ยังโล่งๆไม่มีอะไรอยู่ โอเคครับ ตรงนี้ก็เป็น leaderboard นะครับ เป็นคนที่เก็บ honey ได้มากที่สุด คนแรกก็คือคูบอย โอเคครับ ตรงนี้เป็นที่ซื้อ Basic Egg ซึ่ง Basic Egg ฟองแรกก็ราคา หนึ่งพัน honey นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีตังค์ ส่วนตรงนี้ก็เป็น shop นะครับ shop ก็อยู่ใกล้ๆกับรังเลยเนาะ แต่แค่ย้ายข้างของเกม Bee Swarm เนี่ย shop จะอยู่ตรงนั้น แต่เกมนี้ shop จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเกือบจะเหมือนกัน แต่ก็ยังไม่เหมือน อันนี้เป็นที่ขุดอันแรกโอเค อันนี้ก็เป็นที่ขุดอันต่อๆมานะครับ โอ้ใช้ห้าหมื่นเลยเหรอ ห้าหมื่น honey เลยเหรอ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นกระเป๋า โอ้ แล้วตรงนี้ก็เป็นปืนใหญ่นะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะยิงยังไงนะครับ สงสัยเกมเขายังทำไม่เสร็จนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นบาวแบร์เหรอ คุยได้ไหมอ่ะ กด E คุยปะ โอเคครับ ยังคุยไม่ได้ โอเค แล้วเราก็มาเก็บเกสรจากทุ่ง ทุ่ง ทุ่งอะไรวะเนี่ย ทุ่งทานตะวันก็ไม่ใช่ แดนดีไลออน มันก็ ก็ ก็ไม่ใช่ ไม่รู้นะครับ โอ้ เก็บทีที่สี่เลยเหรอ โอ้ ดีมาก ดีมาก เพิ่งทำงานเร็วๆซะ โอเคนะครับ แล้วก็ผมอยากจะเดินสำรวจอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ในเรื่องของพวกกราฟิกต่างๆเนี่ย ผมว่า ผมมองว่ามันก็เล่นลื่นใช้ได้นะครับ ภาพอาจจะไม่ได้แบบว่าสวยเลิศลังอลังการ โอเค ตรงนี้ต้องใช้ผึ้งห้าตัว น่าจะห้าตัวนะครับ ไม่ทราบว่าห้าชนิดหรือห้าตัวนะ ส่วนข้างบนผมอยากขึ้นไปมากเลยอะ แต่มันต้องปลดล็อกไอ้ผึ้งห้าตัวนี้ก่อน ส่วนตรงนั้นก็เป็นสิบตัวนะครับ ส่วนตรงนั้นก็กี่ตัวผมก็มองไม่เห็นเหมือนกันนะ อาจจะสิบห้าตัวหรือยี่สิบตัวนะครับ เฮ้ย ถือว่าทำออกมาใช้ได้นะครับ เฮ้ย ผมค่อนข้างชอบเลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับมาแปรรูปที่บ้านกันดีกว่า โอ้ย แปรรูปทีละหนึ่งร้อยเลยวะเนี่ย แอนิเมชันสุดบัดซบ แม่ง แอนิเมชันสุดน่ารักอะ โอเคครับ คือคร่าวๆก็คล้ายๆกับเกม Bee Swarm หลักนั่นแหละ แต่ผมมองว่าเกมนี้มันน่าจะเล่นง่ายกว่าเกม Bee Swarm มากๆนะครับ เกม Bee Swarm เนี่ยคือการที่จะทำอะไรแต่ละอย่างนี้ต้องผ่านความยากลำบาก แล้วก็ใช้เวลานานมากๆนะฮะ โอเค เก็บเต็มแล้วก็มาแปรรูป คือเกมก็คร่าวๆก็มีประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวผมจะขอตัวไปเก็บเงินสัก ให้ครบพึ่งสักห้าตัวก่อนก็ได้นะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวมา มากันหน่อยเนาะ จะได้ไปดูที่ใหม่ด้วย
Okay.
โอเคครับ เดี๋ยวตัดไปเลยเนาะ ท่านผู้ชมครับ ผมเห็นคุณผู้หญิงคนนี้เนี่ย เขาเดินมาดูรังของผมแบบบ่อยมากๆอ่ะ แบบเก็บเสร็จทีนึงก็เดินมาดูบ้านของผมอ่ะ เหมือนเขาแบบว่า แบบว่ายังไงอ่ะ แบบเหมือนแค้นผมเกินไปแบบว่า เฮ้ย มึงมาแย่งรังกูตอนแรกใช่ไหม อะไรประมาณนั้นนะครับ เป็นไง แต่คุณผู้หญิง นายสวยไหม เอ้ย ไม่ใช่ คุณสวยไม่เท่าผมหรอก ทุย คุณสวยไม่เท่าดิฉันหรอก เออ ก็มาดิคะ <laughs> เฮ้ย คุณผู้หญิง คิดว่ากูสวยกว่าคุณหรือเปล่า ผมสวยกว่าคุณไหมครับ ตอบผมหน่อย ไม่ตอบกูเลย โอเคครับทุกท่าน ผมอยากจะบอกว่า กูเก็บตังค์ซื้อ Basic Egg ฟองที่ห้าได้แล้วนะครับ แล้วทำไมเลขมันไม่ลงตัวอย่างงี้วะเนี่ย ช่างมันเถอะ โอเคครับ ฟองที่ห้าเราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะกลับไปเปิดที่รังแล้วก็จะไปที่ใหม่กันนะครับ อ้อ อีกอย่างหนึ่งผม ผมอยากจะบอกว่าผมขุดใบไม้นะครับ แล้วผมก็ได้ตั๋วมาด้วย ได้สตรอเบอรี่มาด้วยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าทำไมนะ เปิด โอ้โห กูได้แต่ Basic Bee เนี่ย คนอื่นเขามีตัว legend มีตัว rare กันหมดเลยดูดิ ทำไมกูได้แต่ Basic Bee วะ โอเคครับ แล้วพอเราลองซูมออกมาตรงนั้นก็จะเป็นพวก เอช คิว ต่างๆนะครับ เออ แล้วก็ เอ๊ะ เดี๋ยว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  ตรงนี้ผมเหมือนเห็นแสงอะไรบางอย่าง มันคืออะไรหรอ คืออะไรวะ <laughs> ช่างมันเถอะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปดูนะครับ นี่ไง เป็นห้าตัวจริงด้วย โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นทุ่ง sunflower นะ น่าจะใช่ เหมือนทุ่งทานตะวันเหรอวะ ใช่ป่าวะ เออ มัน ทำไมมันดอกไม้มันเป็นสีขาววะเนี่ย โอ้ย แต่เก็บได้เยอะมากอะ เออ ช่างมันเถอะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นถ้วยกาแฟ มีอะไรไหม ไม่มี ตรงนี้ก็เป็น mushroom field เอ้ย ตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแสดงว่า ไอ้ตรงเนี้ยน่าจะเป็น red flower field ตรงนี้เป็น blue flower field ส่วนตรงนั้นก็น่าจะเป็น field ที่เรียกว่า white flower field นะครับ ส่วนตรงนี้ก็น่าจะเป็นแบบทุ่ง ทุ่งเขาเรียกว่าดอกทานตะวันปะ ส่วนตรงนี้ก็เป็น mushroom field นะครับ อันนี้ก็เป็น bamboo field อ๋อ รู้แล้ว รู้แล้ว โอเค เก็ตแล้ว ตรงนี้ก็เป็นดอกไม้เหมือนแบบว่าเป็น tier ที่สองนะครับ เก็บแล้วน่าจะได้มากกว่าเดิม ตรงนี้ก็เป็น เอช คิว เอช คิว นี่ถ้าเป็นเกม Bee Swarm น่าจะต้องใช้จำเป็นจำนวนชนิดนะครับ แสดงว่าเกมนี้ก็น่าจะต้องใช้ผึ้งสามชนิดนะครับในการเข้า ส่วน เอช คิว ก็มีที่ขุดกับกระเป๋าเนาะ ยังไม่ค่อยมีอะไรเลยว่ะ ตรงก็น่าจะมีที่เปิดบูธด้วยนะครับ ผมเห็นสีแดงนั่นน่ะ น่าจะเป็นที่เปิดบูธสำหรับสีแดงนะ ส่วนข้างบนเรามีอะไรไหมเอ่ย ตรงนั้นต้องใช้ผึ้งสิบชนิด โอ้โห เฮ้ย แต่แบบว่า map มันผมคิดว่าผมชอบ map นี้มากนะเว้ย เพราะว่าชอบการที่มันเรียง field เป็นแบบว่าขั้นๆให้เราเดินขึ้นน่ะ มันดูแลมีแบบว่ามีอะไรมากกว่า Bee Swarm นะครับ แต่ไงรวมๆแล้ว Bee Swarm ก็ยังดีกว่านั่นแหละ เพราะเกมนี้มันยังไม่มีอะไรมามากนะครับ ถ้าอัปเดตมาอะไรเยอะๆกว่านี้ก็อาจจะดีเลยทีเดียวนะ โอเคครับ ท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปกับผึ้งหน้าโง่ๆทั้งห้าตัวนี้ด้วยนะครับ ก็ถ้าใครอยากให้ผมเล่นเกมนี้ต่อก็คอมเมนต์ได้นะ ต้องดูก่อนนะครับว่ากระแสตอบรับดีดีมากน้อยแค่ไหนเนาะ โอเค แต่ผมก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับที่จะมาเล่นเกมนี้ โอเคครับ ก็ถ้าชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ผมด้วย สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้อง <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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 เฮ้ย โคตรเท่เลยว่ะเพื่อน แม่งใส่ แม่ง แม่งใส่ห่วงยางโคตรเท่เลยว่ะ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ผมด้วย ไปแล้ว บ๊ายบายจ้า